สวัสดีครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม งานเข้าเลยครับแต่เช้างานเข้าเลยครับ ดูกองสภาพกองข้าวไว้นะ ก็เมื่อคืนฝนตกครับฤทธิ์ของพายุ ข้าวที่เตรียมเอาไว้ครับผมที่ ยังดีที่ได้ปกไว้เนี่ยว่านี่ไอตัวนี้ครับต้อง ขนย้ายเข้าข้างในครับผม ตรงย้ายนะครับดูสภาพ ฟ้ายังมืดอยู่ครับเดี๋ยวเราจะ ขนเข้าที่บริเวณศาลา <laughs> ก็ตามนี้นะครับผมตามนี้นะครับ ก็ไปกันครับผมตักข้าวใส่ รถแล้วก็เข็นเข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้าวที่เปียกนะครับผม ข้าวที่เปียก นี่นะครับ ข้าวจะมีความ ความชื้นสูงมากเลยครับผม ไม่แน่ใจจะดำไม่ดำนะครับ ก็เต็มแล้วครับ รถคันนี้เต็มแล้วเดี๋ยวเหลือรถกระบะนะครับ ก็เหลืออีกอยู่สองกองใหญ่ๆนะครับผมเหลืออีกอยู่สองกองใหญ่ๆขึ้นข้างบนรถเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ จะเอาเข็นเข้าไปข้างในกัน ประมาณนี้นะครับผม ก็เอาเข้ามาอยู่บริเวณข้างในแล้วนะครับผม จะประมาณนี้นะครับก็เทแล้วก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆเกลี่ยนะครับผม ตามกันต่อครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเกลี่ยเทลงก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเกลี่ยกันนะครับเกลี่ยข้าวกัน ก็เดี๋ยวเราไปเกลี่ยข้าวกันนะครับผม เอาให้บางๆเลยครับเอาให้บางๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ อ่ะนี่อีกหนึ่งคันรถนะครับผมที่เราจะต้องเกลี่ยตากข้าวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม
รัฐบาลไทยสิบ่ให้เก้าพันนึงบอกคือบ้านเขาน่ะ เก้าพันยังไม่ได้ได้อยู่เด้อ